บรรยากาศที่เสาบุกไปเสาโอ,อ,าารรอ,อ้เริ่อมอ,นะอ่าบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงพี่น้องเริ่มเปลี่ยนแปลงลายมือเลยเนาะอ่าเพราะว่าสีพนิยมหนาวเลยพี่น้อง โอ้ไะเหนนอ่ย้าวหน้าหานทุกมันโตทุกมันหูเนาะโอ้้าหนาหันเ่ยข้าวหนหนันหยังคือ คือเหือนคนน่องนะครัวเจจะเป็นห,าหน้านห้าอันะครับต้องเปลี่ยนไปบรรยากาศท่าในห,าหน้านห้าพี่น้นนะมีกระคป๋าหลังรถน้ำแต่เศร้านะการทักทายสบายดีสุขสุขขน ต่างประเทศและทั้งในประเทศเนาะหรือาทางทางใต้ทางใกล้พี่น้องอ่าทักทายสบายดีงามเสาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์เนาะบรรยากาศงามเ้าเนี่ยพี่น้องอ่า อาจจะแจงสว่างหน่อยหนึ่งพี่น้องอ่าแต่ว่าบรรยากาศอากาศกาศสีหนาวๆจังหน่อยพี่น้องอ่าตะเบียนกำลังอ่าขึ้นท้องฟ้าพี่นออ้องต้องปุกมูปุกกราแล้วพี่น้องอ่าบรรยากาศอาหารสมเป็นอาหาร อิเจเเอเนี่ยอะเป็นอาหารลาวหรือว่าอาหารจีนพี่น้องเขาบุษฎีเปิดบรรยากาศการสอบ ว้าทุกคนแดดแดดขึ้นฟ้ายำเสาอยู่ในข้อหลงวิงจันต์อ้อยู่นี่เขาเริ่มาก่อสร้างแล้วพี่น้องเขาเริ่มก่อสร้างที่กี้อาจจะมี บ้านผักมารมีเดี๋ยวนี้มันอาจจะเปล่าโครงการมาโครงการอนาเล่าจีนเนาะไปบุเบิกเลืวกออาจจะเมนข้าเเสาหรือว่าข้าซื้อเลยบุหุ่นี่น่องเนี่ยเจ๋งการ รถไปสง่งรถสะดุกนี่นะติ๊กเกอรบผันผักปาล,ละมินี่นะโอ คนอ่นมเา,าวบรน้นเลยนะคนจิ๋วเนี่อ้าสิซั่มหนึ่งที่นึ่งหอทางง่ายเลยเออมาอัปเดตของบรรยากาศงานเศร้ายูที่นกขนนกอีกจัน่นเนาะ